สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่แอมนะคะ อยู่ที่ลานจอดรถนะคะ ของตลาดบางขุนเทียนนะคะ ตลาดบางขุนเทียนเนี่ยนะคะ อยู่ในซอยพระรามสองที่ห้าสิบนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนครธนนครธนตรงโน้นเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกับสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะคะ ทำไมแม่แอมถึงพามาตลาดบางขุนเทียนนะคะ ตลาดจะเดินเข้าไปข้างในนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะเป็นตลาดที่มีร้านค้านะคะที่เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งหลายร้านมากเลยนะคะ มีทั้งของกินของใช้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่จะพาเข้าไปเดินดูข้างในนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แอมนะคะ จะพาเดินไปดูโซนของกินก่อนนะคะ นี่นะคะ เข้ามานะคะ เราก็จะเจอร้านนะคะ ร้านสลัดผักร้านนี้นะคะ ก็เข้าร่วมนะคะ สังเกตที่ป้ายนะคะ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ สังเกตที่ป้ายเหมือนกันนี่จะเป็นร้านเอ่อ ปากหม้อนะคะ นี่ค่ะ ร้านกล้วยทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ขนมนะคะ อันนี้ก็จะใช้สิทธิ์ร่วมโครงการเหมือนกัน อันนี้จะเป็นร้านไส้กรอกอีสานแล้วก็หมูปิ้งนมสดนะคะ ร้านนี้ก็เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันนะคะ สังเกต ป้ายที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีบอกเอาไว้นะคะ ไปดูร้านต่อไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ร้านผักร้านผักกันนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นผักออร์แกนิกนะคะ อ่าแล้วก็จะมีร้านขนมเบื้องนะคะ ร้านนี้นะคะ ก็มีเข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตลาดนี้นะคะ ร้านเข้าร่วมสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ร้านวาฟเฟิลนะคะ ก็เข้าร่วมนะคะ แม้กระทั่งร้านขายผลไม้นะคะ ร้านนี้นะคะ ก็เข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ เราสังเกตที่ป้ายหน้าร้านได้เลยนะคะ ว่าร้านไหนนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็เข้าร่วมนะคะ สังเกตที่ป้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ก็ก็จะก็จะเข้าร่วมโครงการเหมือนกัน จะเป็นร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโซนของของกินด้านหน้านะคะ ด้านในนะคะก็จะมีโซนของกินอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ ว่ามีร้านไหนบ้างนะคะ ตอนนี้เราพามาเดินดูด้านในแล้วนะคะ นี่ร้านขายขนมหวานนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันนะคะ ร้านกระเพาะปลาค่ะ นี่ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ก็เข้าร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นร้านสลัดอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ ในตลาดนี้จะมีร้านขายสลัดสองร้านนะคะ อันนี้ร้านลอดช่องวัดเจดนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการนะคะ สังเกตที่ป้ายหน้าร้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเอ่อขนมจีนนะคะ น้ำยาต่างๆนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ สังเกตดูที่ร้านนะคะ นี่ค่ะ หรือแม้จะกระทั่งจะเป็นร้านขายขนมไทยนะคะ นี่นะคะป้าแอ๋วขนมไทยนะคะ ก็รับสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำตาลสดนะคะ ก็จะเข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ร้านลูกชิ้นก็เหมือนกันนะคะ เข้าร่วมสิทธิ์โครงการเหมือนกันนะคะ ร้านขาหมูค่ะ ข้าวขาหมู นี่ก็เข้าร่วมโครงการเหมือนกันนะ อันนี้เราพามาร้านข้างในแล้วนะคะ นี่นะคะ ร้านตามสั่งนะคะ ก็จะร่วมเข้าโครงการเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นร้านอาหารนะคะ มีอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งแถบเลยนะคะ ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยู่แถวละแวกนี้นะคะ ก็แถวละแวกพระราม 2นะคะ เข้ามาเดินที่ตลาดบางขุนเทียนได้เลยนะคะ ที่ร้านแถวนี้ที่ตลาดนี้อย่างที่บอกนะคะ แทบจะทุกร้านเลยนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการนะคะสิทธิ์คนละครึ่งนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นราดหน้าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งของใช้กันบ้างนะคะ ว่ามีร้านไหนบ้างนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขนมครกนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งของใช้กันบ้างนะคะ สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop นะคะ ก็จะเข้าร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าร่วมโครงการสิทธิ์เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เสื้อผ้าก็ใช้ร่วมโครงการเหมือนกันเนาะ เห็นไหมคะ นอกจากของกินนะคะ เราก็จะมีของใช้ต่างๆนะคะ ที่ในตลาดบางขุนเทียนนะคะ เข้าร่วมโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ สังเกตที่ป้ายหน้าร้านได้เลยนะคะ ว่าร้านเขาจะมีป้ายติดเอาไว้นะคะ ว่าเข้าร่วมโครงการเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆนะคะ ผ่านมาตลาดแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาใช้บริการสิทธิ์คนละครึ่งกันได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะ ตลาดบางขุนเทียนนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ